โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่โอนาโมก็จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ย มาเล่น Barrett นะครับท่านผู้ชมก็คือ Barrett Dragon นะครับ ว้าว โคตรเท่ลายมังกรอย่างเฟี้ยวนะครับก็เห็นเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับว่าพี่โอนาโมเล่น Barrett คู่ให้ดูหน่อยโอเค วันนี้พี่โอนาโมก็จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆไปเล่นนะครับโอเค ถ้าเด็กๆน้องๆหนูๆพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับว่าอยากให้พี่โอนาโมเล่นปืนอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับไปกันเลย ตีหนึ่ง มาเพื่อน บ้านเดียว
พบศัตรูแล้ว
สองตัวบ้านไม้หนึ่งตัว บ้านไม้นี่หนึ่งตัว
พบศัตรูแล้ว
บ้านเดียวหนึ่งตัว ดาวสอง
ดาว
ดาวสอง โอเค
ของอยู่นี่
Barrett ทั้งเกมเกมเนี้ยมา โอเค เราได้ Barrett แล้วครับคุณดูหนึ่งกระบอกต่อไปจะเป็น Barrett ที่สองกระบอก โอเค
ขอบคุณนะ
โอเคสองกระบอกแล้วครับดู ว้าว Barrett สองกระบอกไหนอยู่ไหนเข้าสู่
ตรงเต็นท์ครับตรงเต็นท์
โอเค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 
ไปตรงนั้น ดูดาวอยู่
โดนดาวดาว ดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้วนะ
มันล้ามันล้า
โหมันลัดว่ะคนดู ดาวแล้วใช่ไหม
ตาย
อีกตัว
มีตัวมีตัว
โดนไปหนึ่ง จะดาวจะดาวจะดาว2 เม็ดโดน3 เม็ดละ สวย ขึ้นไปดูพีคมีตัวเก็บ airdrop ครับใน map มีตัวเก็บ airdrop สีทองทอง ไป แล้วจะไปลุยเก็บ airdrop กัน ไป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  มันน่าจะเก็บ airdrop แบบหวานจุ๋ยเลยหวานใจเลยแบบหวานเจี๊ยบอ่ะ อุ้ย ตรงนี้พี่โอเยอะเลยอ่ะมาช่วยหน่อยได้ปะตรงเนิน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 เยอะเลย
หลังไอ้บอลดาวอยู่
ดาราดาราเหลือละสองตัวตรงเนินเทพตัวหนึ่งแล้วก็เนิน airdrop ตัวหนึ่ง ครบเลยครบเลยครบเลย
วิ่งมาหลัง
แต่ตัวหลัง airdrop เลยหลัง airdrop เลยหลัง airdrop เลยสองตัวที่เป็น ดาวหนึ่งดาวหนึ่ ดาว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 สองดาวสอง มันชิดพี่โอว่ะ โดนไม่หนึ่ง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 ดาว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  โดนไม่หนึ่ง ดาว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  โอ้มาว่ะ หมดตี้แต่ยังดาวอยู่
ไปตรงนั้น
มีกระสุนทนายป่าวะ
ข้างล่าง
มีป่ะกระสุน
เก็บของตรงนี้
ใครมีที่กดป่าวะใครเอาที่กดมาแลกกระสุนทนายหน่อยเลย ที่กดตู้กดอ่ะ
กระสุน20 นัด
ของอยู่นี่ ขอบคุณ
ทำไมมันชุบกันเร็วจังวะเฮ้ยโดนยิงที่ไหนอะกลางบาร์กลางบาร์ กลางพริกกลางพริกกลางพริกเลยโดนไปหนึ่งดาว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  ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยทันอยู่นะทันอยู่นะ สวย ที่เดิมที่เดิมที่เรายิงอยู่นู่นอ่ะ
ขอบคุณนะ
มีตัวขับรถมามีตัวขับรถมามีตัวขับรถมา ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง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 มาลงมาลง โดนดาวดาวดาว หมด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 โหโคตรโคตรแรงอ่ะ มีตัวเองที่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 มีตัวหนึ่ง ดาวดาวดาว สวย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  อันนี้ขับรถอยู่ข้างล่าง โดนไปโดนไปหนึ่ง รถพัง โดน70โดน70โดนดาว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 หมดที่ชั้นหนึ่งคาบุกิ
ว้าว
เราขึ้นเนินดีกว่าปะ
พบศัตรูแล้ว
เราขึ้นลองขึ้นเนิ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 นลงสีน่ะ ถ้าเราเล่นฝั่งนั้นไม่น่าจะโดนอ่ะ ขึ้นฝั่งเนินลงสีดีกว่าวงเถื่อนจะบีบมาฝั่งลงสีอ่ะ นั่นไง ไปฝั่งเนินลงสีนี่แหละเกมตึงเลยแหละ เหลือเยอะเลยคนอ่ะเหลือ34อ่ะใครว่าไม่ตึงอ่ะตึงมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ด้านหน้านะท่านผู้ชมตั้งแคมป์อยู่ด้านหน้า
พบศัตรูแล้ว
ตัวขับรถข้างล่าง
ล่างขวาเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยมีตัวขับ เฮ้ย เอา ตรงไหนวะ
โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บ
ตรงไหนอ่ะ หลายบอลนะพี่โอ
ดูดไป
พี่เฟิร์นเจ็บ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 พี่เฟิร์นเจ็บโดน70พี่เฟิร์น เจ็บเจ็บเจ็บ ดาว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  บนเขามันมีนะพี่ไปดึงได้ปะพี่ไปดึงได้ปะ
ได้ได้ผมดูให้
มันไม่ดาวว่ะพี่ ดาวดาวดาวนะผมดาวนะผมหน้าผมหมดเลยนะผมหมดเลยบนหัวผมเยอะนะบนหัวผมเยอะนะมาหน่อย นั่นน่ะบนตรงหน้าผมเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมันยิงกันอยู่ หน้าผมเลย เมื่อกี้มันอยู่หน้าพี่โอเนี่ยยิงเยอะเลยเนี่ย นี่งานนี่งานหน้าผมมีไอ้วอลหน้าผมมีไอ้วอล ในห้องน้ำในห้องน้ำแดงในห้องน้ำแดงในห้องน้ำแดง
ขับรถยิงเลย
จอหน่อยจอหน่อยจอหน่อย รออยู่ ดาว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 
skill cooldown
มีตัวโดดมา
จ้าหลังหน่อยจ้าหลังหน่อยเด่น
มีตัวโดดใหม่
พบศัตรูแล้ว
ดาวยัง
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเสื้อดำเสื้อดำ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
ดาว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 ดึงหน่อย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 
ขอบคุณนะ
ล่างเจ็บล่างเจ็บหลังรถหลังรถหลังรถเจ็บดาวดาวหมดหมดหมดหลังรถดาวหลังรถหมดเลย อีกตัวหลังไอ้วะ ดาว ใครมีปืนใกล้อ่ะไหลไปนู่นเลย ไหลเข้าวงไปก่อนใครมีปืนใกล้อ่ะ ไหลเข้าวงไปหลังเข้าวงไปหลังเข้าวงไป หลังหมอกมีนะหลังหมอกมีนะหลังหมอกมีนะแถวนั้นอ่ะ
ในห้องน้ำเฮ้ยเต็มเลย
หน้าเรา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  โดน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  จะดาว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  ดาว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  ไปโดนลาดโดนลาดว่ะ
มอไซค์มันออกไปข้างนอกอะเห็นนะ
ตรงนี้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 มีนะตรงนี้มีนะตรง
ดาว
mark มีนะตรง mark มีนะ ตัวหนึ่ง
น่าจะตายวง
ระวังหลังเข้านะระวัง
มีตัวขับรถมาอีกอะ
หลังเข้านะ
พังรถพัง นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
บนมีใช่ไหมน้องบนมีใช่ไหมห้องน้ำห้องน้ำมีนะห้องน้ำมี
บนตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
บนดาวบนดาวบนดาว
ตายเลยห้องบน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง จะดาวจะดาวตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บจัด ดาวดาวดาว โดนรถโดน รถจะดาวรถจะดาวรถจะดาวรถขาดนัดเดียว หมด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 
เหลือในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ห้องน้ำดาวเดี๋ยวห้องน้ำเด็กตัวห้องน้ำเด็กตัว
ตายเลย
ห้องน้ำเหลือ2ตัวห้องน้ำเหลือ2ตัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันอยู่เนินเขาข้างหน้านู้นเพื่อนระวังข้างหลัง
คิว cooldown อยู่ศัตรูแล้ว
จ่อให้อยู่จ่อให้อยู่จ่อให้อยู่เล่นเลยเล่นเลยจ่อให้อยู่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 
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
เจ็บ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 
อีกตรงนี้หนึ่งตัวนี่ตรงที่
ตายตายแป๊บนึงนะ
ยิงไม่ได้ไหวเด่น เอาแป๊บนึงนะเด่น
ก็ตายดิ
รอแป๊บรอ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 เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นเย็น มีปืนระเบิด
เอาข้างหลังก่อนเปล่าไอหัวข้างหลังข้างหลัง
เอาไอ้เหี้ยปืนเป็นไรวะ ไอ้เวนเอ้ย ดาวหนึ่งเด่นดาวหนึ่งดาวหนึ่งเด่นดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
รู้ผมรู้ ในห้องน้ำสองตัว
ชุบได้ปะวะไม่ได้วะได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
มันอยู่พี่เล่นเลยพี่
ดาว
เล่นสองตัวมาแล้ว
ไปตรงนั้น
โอ้ โห ฟ้าเอ้ยคนดู นิดเดียว โอ้โห วัดเจ้านิดเดียวว่ะ โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับพี่โอนาโมก็ได้แค่ที่2นะครับโอ้ แต่ที่1อยู่แล้วว่าเด็กๆโอ้โหแต่ว่าก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมไม่ได้แค่ที่2ว่ะ แต่ก็ถ้าใครอยากให้พี่โอนาโมเล่นปืนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โอนาโมด้วยนะครับเราจะไป100,000 subscribe ด้วยกันนะครับเราจะไปเอาโล่เงิน มาติดไว้ผนังด้านหลังนะครับโอเคท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบาย